สวัสดีเพื่อนๆทีมลัคนาราศีมีนนะคะ ก็มาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ แม่หมอโซจะมาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ว่าในเดือนนี้พฤษภาคมดวงดาวจะส่งอิทธิพลอย่างไรกับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ใครที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกนะคะ แม่หมอโซจะแนะนำให้ฟังตามลัคนาของเราแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มันจะมีความแม่นยำที่สุดเราตั้งลัคนาเป็นเรือนชะตาที่หนึ่งเวลาเราพูดเรื่องดวงดาวนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าไม่ทราบจริงๆเนี่ยก็ฟังตามดาวอาทิตย์ของเราหรือที่เราเรียกว่าราศี Zodiac Sign นะคะ มีนแบบโหราศาสตร์ตะวันตกคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง กุมภาถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เป็นคนธาตุน้ำ เป็นราศีสุดท้าย เป็นราศีที่มีความ ปรัชญาสูง มี มี มีความนามธรรมสูงนะ มันเป็นแบบว่า เลเวลนั้นเลยนะคะ อ่ะ เดือนนี้นะคะเพื่อนๆ โดดเด่นในเรื่องของเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเรือนที่สี่ของคุณนะคะ เรือนที่สี่หมายถึงเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย คือบางทีแม่หมอใช้คำว่าอสังหามันไม่ถูกนักนะ อสังหามันจะมีเซนส์ของการลงทุนเนาะ ว่าบางทีใช้คำว่าที่อยู่อาศัยดีกว่า living space ของเรานะคะ พุธเข้ามาศุกร์เข้ามาเนี่ยคือ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในบ้าน อาจจะเป็นครอบครัวของคุณนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยคือคือเขาจะบอกคือมันมัน มันบอกว่าการสื่อสารเนี่ยเราจะต้องคุยกันแบบเปิดอกเปิดใจกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ระวังเรื่องของการตัดสินใจที่มันเป็นไปด้วยไปตามอารมณ์ หรือเรารู้สึกว่าเรา sensitive เรา emotional เนี่ยการตัดสินใจแบบนั้นให้ระวังนะคะ เพราะพอพุธเข้ามาแล้วมันจะทำให้คุณมีความพุธมันเป็นดาวแห่ง logic นะ ดาวพุธเนี่ย logic การคิดอย่างมีเหตุผล มันไม่หมอคิดว่ามันจะช่วย balance กันนะคะ แล้วศุกร์เข้ามาในเรือนบ้านเนี่ยมันมันส่งอิทธิพลของความปรองดอง ความ harmony นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันจะคลี่คลายได้ในที่สุดนะคะ ก็ลองคุยลองเปิดใจกันดูนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในเชิงจิตวิญญาณแล้วเนี่ยพุธกับศุกร์ในเรือนที่สี่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงขึ้น หรือบางทีคุณรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันคือสวรรค์ของเรา คือพื้นที่ส่วนตัวของเรา เรือนที่สี่หมายถึงรากฐานชีวิตของเรานะคะ รากฐานเชิงความความเต็มในจิตใจของเราเนี่ยค่ะ เอ่อ บางคนนะคะอาจจะคิดในเรื่องของการเรโนเวทบ้านนะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้มันสวยขึ้น ให้มันน่าอยู่ ให้มันน่ามองนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ work from home กันใช่ไหมคะ ก็เราต้องใช้พื้นที่ใช้เวลาอยู่ใน space ที่บ้านของเราเยอะ คุณอาจจะลุกขึ้นมา มันคือคือศุกร์มันเป็นเรื่องการเงินด้วยนะ โดยสี่อาจจะมีการใช้เงินกับการแต่งบ้าน บางคนอาจจะ overspend ไปนิดนึงนะคะ แบบใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูเท่าที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ จะเกิด New Moon ในในเรือนที่สามนะคะ New Moon ในในราศีพฤษภ อืม เรือนที่สามพูดถึงอะไรนะคะ มันพูดถึงการจัดระเบียบเรื่องการการงานของเรานะคะ เรือนที่สามเนี่ยมันคือเรื่องเอกสาร เรื่อง paper เรื่อง document นะคะ ในที่ทำงานแม่หมอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อีเมลของเรานะคะ เคลียร์กล่องอีเมล เคลียร์เอกสารของเมล คุณอาจจะแบบว่าช้อปปิ้งออนไลน์เยอะก็ได้นะ F บ่อยๆ มันมากองสุ่มๆกันเนี่ยนะคะ ก็คือว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ ถึงเวลาที่จะ ทำให้ communication flow ของเรานะคะ การสื่อสารช่องทางการสื่อสารของเราเนี่ย มันไหลลื่นมากขึ้นนะคะ เดือนนี้บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะสนใจในการ ไปลงคอร์สที่จะพัฒนาทักษะการสื่อสารการพูดของคุณได้ด้วยนะคะ หรือทักษะ marketing ก็ได้นะ เดี๋ยวนี้เราทำออนไลน์ใช่ไหมคะ แม่หมอยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ฟังได้ง่ายๆนะคะ Digital Communication การสื่อสารเรื่องดิจิทัลอะไรต่างๆเนี่ย New Moon ในเรือนนี้นะ มันช่วยเราส่งเสริมทำให้เราอยากเรียนรู้นะคะทำให้เราอยากเรียนรู้ทำให้เราอยากหาทักษะอะไรของเราเพิ่มเติม ใครที่ทำงานเซลล์เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ อิทธิพลของ New Moon ในราศีพฤษภในเดือนนี้สำหรับคุณนะคะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารเนี่ยจะไปอยู่ในกรกฎในเรือนที่ห้านะคะ <coughs> ในเรือนที่ห้า อังคารอยู่ในกรกฎเนี่ย คือ จะพูดถึงในเรื่องของการที่บางทีเรา คือตอนนี้คุณมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่สิบสองนะคะ ในเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจลึกๆของเราอ่ะ หรือปัญหาคุณอาจจะมีปมปัญหาไม่ไม่เชิงปมไม่เชิงปัญหา มันเป็นปมอะไรในใจที่มันยังปลดล็อกไม่ได้นะคะ คุณกำลังผ่านกระบวนการเรียนรู้ในในเรื่องอันนั้นอยู่นะคะ มันเป็นอิทธิพลของเสาร์ แต่พอมีอังคารในกรกฎในเรือนที่ห้าเนี่ย ลองหาอะไรที่คุณชอบทำนะคะ งานอดิเรก งานที่มันเกี่ยวกับอาร์ต ความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งแบบไปออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ มันจะช่วย balance ความรู้สึกหนักๆ อึ้งๆ ในจิตใจของเราได้นะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จูปิเตอร์หรือพฤหัสนะคะ จะย้ายเข้ามาในลัคนาของคุณนะจูปิเตอร์ เป็นดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งโชคลาภ ดาวแห่งการมองโลกในแง่ดี ดาวที่มาแล้วมันรู้สึกบวก มันรู้สึกว่าอะไรอะไรก็ไปเป็นไปได้นะ มัน possible ไปหมด มันทำแม่หมอคิดว่ามันจะช่วยช่วยทำให้ spirit หรือทำให้ จิตใจของคุณน่ะ มัน มันแฮปปี้ขึ้น มันเบาขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าเรามีพลังกับตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าอะไรที่มันฉุดรั้งคุณ คุณอยากจะแก้ไข อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ ก็ใช้ให้ใช้พลังของพฤหัสตรงนั้นนะ ต่อเมื่อเขาเข้ามาในลัคนาของคุณนะคะ เขาจะอยู่ไปถึงประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ลองดูว่าในช่วงพฤษภามิถุนาใช่ไหมพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนที่จะถึงเนี่ย คุณจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรนะคะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมจะเกิด Lunar Eclipse ในในเรือนการงานของคุณนะคะ อืม จะบอกว่าการติดต่อกับผู้ใหญ่ หรือว่าอิทธิพลของผู้ใหญ่เจ้านายในที่ทำงานหรือหรือคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะ คือช่วงที่เกิด Lunar Eclipse มันอาจจะตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย คือมันมันเป็นคล้ายๆอุปสรรคที่เข้ามาเป็นแรงกดดันที่เข้ามาให้เราแก้ไข ให้เราต้องเผชิญนะคะ อิทธิพลของ Lunar Eclipse เนี่ยอย่าประมาทไป เพราะ Lunar Eclipse มันก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะ แต่อิทธิพลของเขาอยู่นานยานถึง หก เดือน อะไรก็ตามที่คุณเจรจา อะไรก็ตามที่คุณคุย มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ไปเนี่ย มันจะส่งผลกับกับตัวเรานะ ไปทั้งปี ครึ่งปีหลังได้เลยเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็มันอยู่ในเรือนการงาน แม่หมอคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานะของคุณในที่ทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะออกจากงานก็ได้นะ อยากจะออกจากงาน อยากจะมาทำอะไรใหม่ๆของตัวเองแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะ พุธจะถอยหลัง ดาวพุธจะถอยหลังในเรือนบ้านของคุณนะคะอันนี้แม่หมอคิดว่ามันจะส่งผลกับคุณในเชิงจิตวิญญาณมากกว่าเรื่องจิตใจนะคะ ความทรงจำเก่าๆ แผลใจในอดีตต่างๆ อะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นแล้วมันทำให้รู้สึกคุณไม่มั่นคงในจิตใจอ่ะ พุธเขาถอยหลังเนี่ย ปัญหาพวกนี้อาจจะ resurface หรืออาจจะขึ้นมาให้เราเห็น ให้เราแก้ ให้เราเคลียร์ ให้เราจัดการกับความรู้สึกตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ลองดูเรื่องความสัมพันธ์กับพี่น้องด้วยนะคะ พี่น้องเนี่ยอาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือมีอะไรต้องเข้าไปทำความเข้าใจกันนะคะ โอเคนะคะ แม่หมอโซก็ขออวยพรให้คนลัคนาราศีมีนโชคดีในเดือนนี้มีความสุขในเดือนนี้นะคะ ใครสนใจที่อยากจะติดต่อพูดคุยกับแม่หมอโซนะคะ ติดตามกันได้ใน Facebook Instagram YouTube นะคะ ใครที่ฟังอยู่ในพอดแคสต์สามารถมาดูใน YouTube ได้นะคะ กด subscribe คุณจะเห็นหน้าไพ่เห็นวิดีโอด้วยนะคะ โชคดีค่ะทุกคน